สวัสดีครับ ยมกะปาฏิหาริย์ก็คือการแสดงฤทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีลักษณะ การแสดงออกของฤทธิ์เป็นคู่นะครับ ยมกะเนี่ยแปลว่าคู่ ในวันที่ท่านแสดงฤทธิ์นะครับ ก็จะมีไฟและน้ำเนี่ยที่ออกมาเป็นคู่ๆแล้วก็มีการแสดงฤทธิ์หลายอย่างนะ มูลเหตุนะครับของการแสดงยมกะปาฏิหาริย์เนี่ยมาจาก ในเช้าวันหนึ่งนะในวันที่ พระมหาโมคคัลลานะกับพระปินโทละภารัตวาชาเนี่ย ได้ไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ ในเช้าวันนั้นนะในขณะที่ทั้งสองท่านเนี่ยกำลังจัดแจง จีวรสบงของท่านอยู่ให้เรียบร้อยเนี่ยก่อนที่จะเดินเข้าไปในเมืองเพื่อที่จะบิณฑบาต ขณะนั้นน่ะท่านได้ยืนอยู่บนแผ่นหินนะครับ ธรรมชาตินะแล้วก็ได้ยินเสียงผู้คนน่ะในเมืองน่ะที่ได้ใช้ชีวิตตอนเช้านะครับได้พูดเสียงอื้ออึงไปหมดเลยนะเกี่ยวกับข่าวว่ามีเศรษฐีท่านหนึ่งนะครับได้นำบาตรไม้จันทร์ไปแขวนไว้บนยอดไม้ไผ่นะเพื่อที่จะ ทดสอบว่าถ้ามีพระอรหันต์ในโลกนี้จริงๆนะก็จะสามารถเหาะไปนำบาตรไม้จันทร์เนี่ยลงมาได้ แต่ว่าถ้าไม่มีใครสามารถเหาะไปนำบาตรไม้จันทร์ลงมาได้ก็แสดงว่าโลกใบนี้ไม่มีพระอรหันต์นะครับพระมหาโมคคัลลานะได้ยินดังนั้นนะท่านก็ได้บอกให้พระปิณโฑลภารทวาชาเนี่ยเหาะ ไปนำบาตรไม้จันทร์ลงมานะครับเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าโลกใบนี้ยังมีพระอรหันต์อยู่นะเหตุที่ท่านให้พระปิณโฑลภารทวาชาเนี่ยแสดงบทบาทนี้เพราะว่าท่านอยากจะแบ่งบทบาทนะให้กับท่านอื่นนะได้แสดงฤทธิ์บ้างนะครับพระปิณโฑลภารทวาชาเนี่ยก็ได้เหาะขึ้นไปในขณะที่เท้าเนี่ยยังประทับ ติดอยู่กับแผ่นหิน แผ่นใหญ่นั้นอยู่นะเหมือนกับว่าท่านยืนอยู่บนแผ่นหินแล้วก็แผ่นหินเนี่ยพาท่านเหาะไปรอบเมืองนะครับชาวเมืองเนี่ยได้เห็นเลยนะว่า พระอรหันต์ยังมีอยู่นะเนี่ยเหาะรอบเมืองจากนั้นก็ไปนำบาตรไม้จันทร์ลงมาแล้วไปมอบให้กับเศรษฐีนะครับ เศรษฐีเขา เห็นดังนั้นนะครับ เขาเกิดความปลื้มปิติมากเลยนะว่าในโลกนี้ยังมีพระอรหันต์อยู่เขาได้ใส่ บาตรนะครับด้วยอาหารอันประณีตนะจนเต็มบาตรเลยพระปิณโฑลภารทวาชะก็เลยเหาะกลับไปนะครับก่อนหน้านั้นนะที่จะถึงวันที่พระปิณโฑลเหาะไปเอาบาตรไม้จันทร์ลงมานะ เจ้าสำนักใหญ่ทั้งหกในแคว้นมคธเนี่ย เขาพยายามที่จะไปบอกเศรษฐีว่าพวก เขาทั้งหมดเนี่ยคือพระอรหันต์นะไม่ต้อง เหาะไปนำบาตรลงมาหรอกโดยการได้เตรียมกับลูกศิษย์นะครับให้พยายามกอดเอวตัวเองกอดขาว่าท่านอาจารย์อย่าเหาะเลยอย่าเหาะเลย คือทำท่าจะเหาะนะแต่ความจริงแล้วเหาะไม่ได้นะแล้วเขาก็บอกกับเศรษฐีว่าไม่ต้องแสดงฤทธิ์ดอกฤทธิ์มันเป็นของเล็กน้อย ท่านได้โปรดยอมรับพวกเราเป็นพระอรหันต์ไปเลยก็ได้แล้วเพราะว่าเรื่องราวแค่แสดงฤทธิ์แค่นี้เราไม่ทำก็ได้เขาพยายามบอกแบบนี้นะแต่ว่าเศรษฐีไม่เชื่อนะเศรษฐีบอกว่าเราจะ เชื่อก็ต่อเมื่อไปนำบาตรมาได้เท่านั้นนะแต่ว่าผ่านไปแล้วหกวันนะก็ทำไม่ได้เพราะวันที่เจ็ดนี่แหละที่พระโมคคัลลานะกับพระปิณโฑลภารทวาชาเนี่ยมาได้ข่าวนี้แล้วก็เหาะไปนำลงมานะสำนักใหญ่ทั้งหกในยุคนั้นนะก็มีหนึ่งสำนักของปุรณกัสสปะ สองสำนักของมัคคลิโคสารสามสำนักของอชิตะเกสคัมพลสี่สำนักของสัญชัยเวรัตบุตรสัญชัยเวรัตบุตรนี่แหละที่เคยเป็น อาจารย์ให้กับอุปติสสะกับโกริตานะซึ่งต่อมาได้ ตรัสรู้นะครับเป็นพระอรหันต์นะว่าพระสารีบุตรกับพระมหาโมคคัลลานะนะท่านนี้ท่านก็ยังเป็นอาจารย์สำนักใหญ่อยู่นะ ห้านะครับ สำนักของปักกุทะกัจจายะหกสำนักของนิครนนาถบุตรบุคคลท่านนี้ครับสำคัญมากนะซึ่งต่อมาจะเป็นศาสดามหาวีระนะครับแห่งศาสนาเชนนะท่านได้เกิดร่วมยุคเดียวกันกับพระพุทธเจ้านะและท่านก็มีประวัติคล้ายๆกับพระพุทธเจ้าเหมือนกันนะก็คือ ท่านเป็นเจ้าชายมาก่อนครับแล้วก็ออกบวชนะท่านก็มีแนวทางของท่านนะคำสอนของศาสนาเชนก็จะมีหลายๆอย่างมากข้อเลยนะครับที่บัญญัติออกมาคล้ายๆกับ ศาสนาพุทธเลยนะครับคือไม่เบียดเบียนนะเป็นอหิงสกะนะครับจากเหตุการณ์นี้นะครับทำให้ประชาชนมากมายนะที่อยู่ในกรุงราชคฤห์นะได้ตาม พระปิณโฑลภารทวาชาเนี่ยเข้ามาในยังวิหารพระเชตวันนะครับแล้วก็เสียงอื้ออึงไปหมดเลย เหตุผลที่ประชาชนตามมานะเพราะว่าเขาอยากจะชมการแสดงฤทธิ์นะครับ พระพุทธองค์ในขณะนั้นนะกำลังประทับอยู่ในวิหารนะครับ ได้ถามพระอานนท์ว่าอานนท์เสียงอะไรอื้ออึงไปหมดเลยเหมือนกับ เสียงของชาวประมงกำลังขายปลา พระอานนท์ก็ได้ตรัสเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังในวันนี้นะครับพระพุทธเจ้านะครับได้ยินดังนั้นนะก็เลยเรียกพระปิณโฑลภารทวาชาเนี่ยมาไต่สวนครับว่า เขาได้ทำเรื่องนี้จริงไหม พระปิณโฑลนะครับได้ตรัสบอกกับพระพุทธองค์ว่าเขาทำจริงจากนั้นนะครับพระพุทธองค์นะครับได้บัญญัติสิกขาห้าม พระสงฆ์เนี่ยแสดงฤทธิ์ต่อหน้าคฤหัสถ์นะครับ บัญญัติข้อนี้ก็ น่าสนใจนะห้ามพระภิกษุสงฆ์แสดงฤทธิ์ต่อหน้าคฤหัสถ์ก็แสดงว่าสามารถแสดงฤทธิ์ต่อหน้าพระภิกษุสงฆ์ด้วยกันได้ หรือเปล่านะอันนี้ผมตั้งคำถามเฉยๆนะจากนั้นนะครับข่าวนี้นะได้ รู้กันไปทั่วเมืองราชคฤห์นะครับเจ้าสำนักใหญ่ทั้งหกนะเขาดีใจมากเลยคิดกันว่าต่อไปนี้พระสมณโคดมจะไม่สามารถแสดงฤทธิ์ได้แล้วลาภสักการะและความศรัทธาก็จะกลับมาสู่สำนักใหญ่ของพวกเราเหมือนเดิมนะเขาคิดอย่างนั้นจริงๆนะ ข่าวนี้นะรู้ไปถึงพระเจ้าพิมพิสารนะครับวันรุ่งขึ้นท่านได้รีบมาทูลถามพระพุทธเจ้านะครับว่า เหตุที่พระพุทธเจ้าได้บัญญัติ ห้ามแสดงฤทธิ์น่ะแสดงว่าต่อไปนี้พระพุทธเจ้าก็จะไม่แสดงฤทธิ์อีกเลยใช่ไหมพระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเหมือนกับเราเป็นเจ้าของสวนมะม่วง และห้ามให้คนมาเด็ดมะม่วงของเราไปกินนะแต่เจ้าของสวนสามารถเด็ดมากินได้นะครับ ก็หมายความว่า ออกสิกขาบทมาเนี่ยสำหรับพระภิกษุสงฆ์สาวกนะครับแต่ว่าไม่ได้ห้ามศาสดานะในการถือสิกขาบทอันนี้นะครับ เนื่องจากเหตุการณ์อันนี้นะครับพระพุทธเจ้าได้สั่งให้นำบาตรไม้จันทน์นะครับที่พระปิณโฑลภารทวาชะไปห่อนำลงมาเนี่ย เอามาทุบบดนะครับเป็นผงนะผสมกับยาหยอดตานะครับแล้วก็แจกยาหยอดตาเนี่ยให้กับภิกษุ ทุกท่านเลยทั่ววัดเวฬุวันพระพุทธเจ้าพำนักอยู่ที่วัดเวฬุวันกรุงราชคฤห์ ถึงเวลาอันสมควรแล้วก็ได้ย้ายนะครับไปประทับจำพรรษาที่วัดพระเชตวันที่กรุงสาวัตถีนะครับ ช่วงก่อนจะไปนะครับพระพุทธเจ้าได้ บอกกับพระเจ้าพิมพิสารว่าท่านจะไปแสดงปาฏิหาริย์นะครับที่กรุงสาวัตถีนะในเดือนที่แปด ในช่วงเวลาที่พระพุทธเจ้าได้ ตรัสคำพูดเนี่ยครับคือเดือนที่สี่นะครับ พวกเจ้าสำนักใหญ่ทั้งหกนะครับเขาก็ เตรียมการเหมือนกันนะว่า ถ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยจะไปแสดงปาฏิหาริย์อิทธิฤทธิ์ที่กรุงสาวัตถีเขาก็จะไปแสดงฤทธิ์ที่สาวัตถีเหมือนกันนะครับ เมืองสาวัตถีนี้มีความสำคัญมากตามพุทธประวัติเพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ทรงประทับนานถึง ยี่สิบห้า พรรษา โดย สิบเก้า พรรษาเนี่ยประทับอยู่ที่วัดเชตวันที่สร้างโดยอนาถบิณฑิกะ อีก หก พรรษาเนี่ยประทับอยู่ที่วัดบุพารามที่สร้างโดยนางวิสาขามหาอุบาสิกานะครับ หลังจากขบวนเดินทางของพระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์สาวกเดินทางไปถึงที่สาวัตถีแล้วนะท่านก็ประทับที่วัด พระเชตวันนะครับ ในช่วงเวลานั้นนะเวลาก็ดำเนินผ่านไปจนถึงเดือนแปดนะครับเวลาที่พระพุทธเจ้านะครับ ได้กำหนดหมายไว้แล้วนะว่าท่านจะแสดงปาฏิหาริย์นะครับ พวกเจ้าสำนักใหญ่ทั้งหกนะครับเขาก็ได้สร้างมณฑปขนาดใหญ่นะทำมาจากไม้ตะเคียนนะครับ เพื่อที่จะแข่งฤทธิ์กับพระพุทธเจ้านะครับ พระเจ้าประเสนทิโกศลได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะครับและได้ทูลขอว่าจะสร้างมณฑปถวายนะครับเพื่อเป็นประรำพิธีในการแสดงฤทธิ์แข่งกับเจ้าสำนักใหญ่ทั้งหกนะครับ แต่ว่าพระพุทธเจ้าไม่ทรงรับนะครับท่านบอกว่าท่านจะแสดงฤทธิ์บนต้นมะม่วงนะครับ ในเช้าวันถัดมานะครับในขณะที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้เสด็จ ออกบิณฑบาตในเมืองนะครับโดยมีขบวนลูกศิษย์เนี่ยเดินตามนะครับ ในช่วงเวลานั้นนะครับนายคันทะนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลสวนผลไม้ของพระเจ้าประเสนทิโกศลนะครับ ได้เดินหิ้วผลมะม่วงสุกผลหนึ่งครับใส่ตะกร้ามานะครับเพราะว่ามันเป็น ผลมะม่วงลูกที่ใหญ่มากแล้วก็สุกแล้วก็หล่นนะครับนายคันทะดำริว่าจะนำมะม่วงผลนี้ไปถวายให้กับพระเจ้าประเสนทิโกศลนะครับ แต่พอเขาเห็นพระพุทธเจ้ากำลังเดินบิณฑบาตอยู่เขาเกิดความเลื่อมใสอย่างมากเขาคิดว่า ถ้าเรานำ มะม่วงสุกผลนี้นะไปถวายให้กับพระเจ้าประเสนทิโกศลนะ อย่างมากที่สุดเราก็ได้เงินไม่กี่กหาปณะนะครับเป็นรางวัลนะ แต่ว่าถ้าเราถวายมะม่วงผลนี้ ให้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจะได้อานิสงส์อย่างนับประมาณไม่ได้นะครับเขาก็ได้นำมะม่วงผลนี้ไปถวายให้กับพระพุทธเจ้านะครับ พระพุทธเจ้าทรงรับแล้วท่านก็ได้ไปนั่ง ในที่อันควรณที่หนึ่งนะครับโดยมีพระอานนท์ได้ปูอาสนะไว้ให้นะครับ พระพุทธเจ้าตรัสสั่งให้พระอานนท์นำมะม่วงผลนี้นะไปคั้นเป็นน้ำปานะ พระอานนท์นะก็นำมะม่วงผลนี้ไปคั้นเป็นน้ำปานะแล้วก็นำมาถวายพระพุทธเจ้านะครับพระพุทธเจ้าทรงดื่ม น้ำปานะผลมะม่วงนี้เสร็จแล้วนะครับ ท่านก็ได้สั่งให้นายคันทะเนี่ยนำเม็ดมะม่วงเนี่ยไปปลูกนะครับโดยใช้มือเนี่ยโกยดินแล้วก็ปลูก พระพุทธเจ้าก็ได้นำน้ำเนี่ยล้างมือนะครับ ใส่กับ หลุมมะม่วงที่นายคันทะได้ปลูกครับ ด้วยอิทธิฤทธิ์นะครับพุทธานุภาพของพระพุทธเจ้านะ เม็ดมะม่วงเนี่ยก็ได้งอกเป็นต้นมะม่วงขึ้นมานะครับ สูงห้าสิบสองนะครับ ห้าสิบสองเนี่ยก็ประมาณยี่สิบห้าเมตรนะลักษณะของต้นมะม่วงเนี่ยก็จะเหมือนอย่างเงี้ยอันนี้คือต้นมะม่วงนะสูงขึ้นมายี่สิบห้า เมตรนะหรือห้าสิบศอกแล้วก็กว้าง อย่างเงี้ย ห้าสิบสองเหมือนกันนะครับโดยมีห้ากิ่งใหญ่นะครับก็คือกิ่งที่หนึ่งขึ้นมาแล้วก็ด้าน ทางขวามือผมนะสองกิ่งแล้วด้านซ้ายมือผมอีกสองกิ่งนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยผลมะม่วงสุกนะครับ ต่อมาต้นมะม่วงต้นนี้ได้ชื่อว่าคัณฑามพฤกษ์นะครับตามชื่อของนายคันทะผู้ซึ่งถวายมะม่วงผลนี้นะครับ อันนี้แหละเป็นมูลเหตุที่พระพุทธเจ้าได้ทรงรู้นะกาลข้างหน้าแล้วนะครับว่าท่านจะแสดงฤทธิ์บนต้นมะม่วงท่านจึงไม่รับ มณฑปขนาดใหญ่ที่พระเจ้าปเสนทิโกศลจะสร้างถวายนะครับ พอถึงวันที่จะแสดงปาฏิหาริย์นะครับพวกเจ้าสำนักใหญ่ทั้งหกนะเขาก็ได้มาเตรียมรอแล้วนะครับว่า จะแสดงฤทธิ์กับพระพุทธเจ้าเพราะว่าเขาคิดอยู่แล้วว่าพระพุทธเจ้าจะไม่แสดงฤทธิ์นะตามความเชื่อเขาไม่ได้รู้ว่าเจ้าของสวนผลไม้นะสามารถเก็บผลไม้กินได้ไง พระพุทธเจ้าได้แสดงฤทธิ์ก่อนนะครับโดยการ อธิษฐานจิตนะครับเนรมิตบันไดแก้วนะครับขึ้นไปบนยอดมะม่วงนะพระพุทธเจ้าก็เดิน ไปเรื่อยๆนะครับไปจนถึงยอดมะม่วงนะครับ ท่านก็ได้แสดงอิทธิฤทธิ์โดยการ เปล่งไฟนะครับให้ออกมาจากส่วนต่างๆของร่างกายนะครับพร้อมกับน้ำนะ อันนี้แหละเป็นที่มาของยมกะปาฏิหาริย์นะครับยมกะที่แปลว่าคู่นะก็คือการแสดง ฤทธิ์เป็นคู่นะครับ อย่างเช่นนะครับท่านได้อธิษฐานนะครับให้ไฟนะครับออกมาจากหูข้างซ้ายของท่านนะ และอธิษฐานให้น้ำทะลุออกมาจากหูข้างขวาของท่านนะทำอย่างนี้สลับกันไปนะ ตอนแรกไฟออกมาจากทางนี้ใช่ไหมน้ำออกมาจากนี้แล้วก็สลับกันก็คือน้ำออกมาจากทางนี้แล้วก็ไฟออกมาจากทางนี้นะครับเป็นเปลวไฟเปลวน้ำขนาดใหญ่นะครับ จากนั้นนะก็ได้อธิษฐานให้เปลวไฟเปลวน้ำเนี่ยออกมาจากตาครับพุ่งออกมาจากตาออกมาจากฝ่ามือของท่านออกมาจากฝ่าเท้าของท่านครับเพราะว่าในขณะที่ท่านแสดงฤทธิ์ท่านได้นั่งขัดสมาธินะครับออกมาจากฝ่าเท้าออกมาจาก ตรงบริเวณ กระดูกไหล่ของท่านนะครับออกมาจากเอวของท่านนะครับออกมาจากส่วนต่างๆของร่างกายออกมาจากศีรษะของท่านเนี่ยเป็นน้ำพ่นออกมา แล้วก็ ด้าน ร่างกายท่อนล่างของท่านเนี่ยก็เป็นไฟนะครับแล้วก็สลับกันไฟน้ำ ไฟกับน้ำเนี่ย พอถึงช่วง สุดท้ายของการแสดงน้ำไฟนะไฟและน้ำเนี่ยก็จะพุ่งออกมาจากรอบพระวรากายของพระพุทธเจ้านะครับ ทำให้เกิด แสงสะท้อนกับฉัพพรรณรังสีของท่านนะเกิดความงามไปทั่วให้กับประชาชนได้เห็นทั้งหมดเลยนะ ในพระอรรถกถานะครับอธิบายว่า ข่าวที่พระพุทธเจ้าเนี่ยจะแสดงฤทธิ์นะแพร่ออกไปตอนเดือนสี่ วันที่แสดงฤทธิ์นะคือเดือนแปดในช่วงเวลาสี่เดือนนั้นนะ ประชาชนทั่วทั้งชมพูทวีปก็ได้ทราบข่าวนะเขาก็ได้มารอเลยนะเพื่อที่จะดูการแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับทำให้ ประชาชนเป็นอันมากนะครับเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในศาสนาพุทธเป็นอย่างมากนะ หลังจาก การแสดงฤทธิ์น้ำและไฟเสร็จแล้วนะท่านก็ได้แสดงฤทธิ์โดยการ เสด็จยืนนะครับพอท่านประทับยืนนะท่านก็ได้เนรมิตพระพุทธเจ้าอีกพระองค์หนึ่งนะประทับนั่งนะครับ หลังจากนั้นนะพระพุทธเจ้าที่ประทับยืนนะก็ นั่งลงครับพระพุทธเจ้าที่ประทับนั่งก็ได้ยืนขึ้นครับเนี่ยคือการแสดงเป็นคู่ พระพุทธเจ้าเดินจงกรมนะครับก็มีพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งประทับสีหสายาสครับ พระพุทธเจ้าที่กำลังเดินจงกรม ทรงประทับสีหสายาสพระพุทธเจ้าที่ประทับสีหสายาสก็ลุกขึ้นแล้วก็เดินจงกรมเนี่ยสลับกันไปสลับกันมานะเหตุการณ์แสดงฤทธิ์ของท่านเนี่ยมีมากมายเหลือเกินนะครับในพระอาถกถานะ จนมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับของการแสดงฤทธิ์ก็คือพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งนะก็ได้ปุจฉา พระพุทธเจ้าอีกพระองค์หนึ่งก็ได้วิสัชนาเป็นปัญหาธรรมนะครับ ในการแสดงฤทธิ์อันนี้ ก็คือการแสดงธรรมนะครับโดยผ่านพระพุทธเจ้าสองพระองค์นะครับให้เกิด คนหนึ่งนะสงสัยอีกคนหนึ่งตอบคำถามนะครับโดยการสลับไปสลับมานะครับทำให้ประชาชนเป็นอันมาก ที่มาดูการแสดงฤทธิ์ยมกปาฏิหาริย์ในวันนั้นนะครับได้สำเร็จเป็นพระอริยบุคคลขั้นต้นเป็นจำนวนมากมายมหาศาลนะครับได้เห็นถึง กรรมนะครับได้เห็นถึงบาปบุญคุณโทษได้ถือพระไตรสรณคมเป็นสรณะนะครับ เราอาจารย์สำนักใหญ่ทั้งหกนะครับได้เห็นดังนั้นแล้วนะครับก็ได้เกิดความสลดสังเวชนะครับว่าตัวเองเนี่ยไม่มีฤทธิ์อะไรเลยนะครับได้แพ้ต่ออานุภาพของพระพุทธเจ้านะครับ หลังจากการแสดงฤทธิ์ของพระพุทธเจ้าจบลงนะครับท่านได้เสด็จเดินลงมาจากบันไดแก้วนะครับจากยอดมะม่วงนะครับลงมาที่พื้นนะครับเจ้าสำนักใหญ่ทั้งหกนะครับได้ ถูกประชาชนในวันนั้นนะครับโห่ไล่นะเขาได้หนีไปนะครับโดยมีท่านอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับท่านได้ทำสิ่งที่เรียกว่าอัตวินิบาตกรรมนะครับก็คือท่านอาจารย์ปุรณกัสสปะนะครับท่านได้เกิดความสลดสังเวชนะครับแล้วก็เกิดความอับอายแล้วก็เหมือนกับ อกตรมนะครับเกิดความทุกขเวทนาอย่างหนักนะท่านได้วิ่งหนีไปที่ทุ่งนะครับจากบริเวณที่แสดงฤทธิ์นะครับ จนไปเจอกับชายคนหนึ่งนะครับเขากำลังถือเชือกมานะครับเพื่อที่จะมาชมการแสดงฤทธิ์ของพระพุทธองค์นะแต่เขาไม่รู้ว่าการแสดงฤทธิ์ของพระพุทธเจ้านะได้จบลงแล้วนะเชือกอันนี้ก็คือเชือกผูกวัวผูกควายนะครับเขาได้ ปล่อยควายเอาไว้ให้กินหญ้านะแล้วก็ถือเชือกเนี่ยไปชมฤทธิ์ของพระพุทธเจ้าครับ ในขณะที่เขาเดินมา สวนกับที่ท่านอาจารย์ปุรณกัสสปะเนี่ยวิ่ง ใจกระเจิงมาทางนี้นะครับ ปุรณกัสสปะก็ได้ถามว่าขอเชือกนั้นให้เราชายคนนั้นก็ได้ตอบว่าท่านปุรณกัสสปะข้าพเจ้าเลื่อมใสในวิถีของท่านอย่างมากเลื่อมใสในคำสอนของท่านอย่างมาก เขาเลื่อมใสในสำนักของท่านอาจารย์ปุรณกัสสปะอย่างมากก็เหมือนกับว่าเป็นลูกศิษย์อะที่เกิดความ ประวารณาตนเป็นลูกศิษย์ของสำนักใหญ่นี่นะปุรณกัสสปะบอกว่าเอาเชือกมาให้เรา เขาก็มอบเชือกให้แต่โดยดีแล้ว ปุรณกัสสปะว่าเอาหม้อมาด้วยคือเขามีหม้อน้ำอันหนึ่งนะครับก็เหมือนกับว่าเวลาเขาไป เลี้ยงวัวเลี้ยงควายใช่ไหมเขาก็จะมีหม้อใส่น้ำแล้วก็เชือกเนี่ยสำหรับผูกสนตะพายวัวควายนะครับ ปุรณกัสสปะนะครับได้ถือหม้อนะครับแล้วก็เชือกเนี่ย เดินลงไปที่แม่น้ำนะครับแล้วก็ได้ผูก เชือกนะครับที่ปากหม้อนะครับแล้วก็คอตัวเองนะครับแล้วก็ใส่น้ำให้เต็ม ก็ได้เดินลงแม่น้ำไปนะครับไปสู่ที่ลึกที่สุดนะ เพื่อที่กระทำอัตตวินิบาตกรรมตัวเองนะครับ เรื่องราวในพระอรรถกถานี้ครับอธิบายไว้อย่างค่อนข้างสะเทือนใจเหมือนกันนะ ก็คือเขาได้รับความนับหน้าถือตามาทั้งชีวิตนะครับจนมาถึงวันที่ จะไม่มีใครนับหน้าถือตาเขาอีกแล้วนะความศรัทธาเนี่ยจบลงนะเขาก็ได้ทำเรื่องนี้ เหตุการณ์แสดงยมกะปาฏิหาริย์ของพระพุทธเจ้าเนี่ยครับ ได้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าหลังจากเหตุการณ์นี้นะ พระพุทธเจ้านะครับก็ได้เดินขึ้นไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับเพื่อไปโปรดพุทธมารดานะครับเป็นเวลาหนึ่งไตรมาสนะครับก็คือสามเดือนนะ อธิบายก็คือเหตุการณ์ของการแสดงยมกะปาฏิหาริย์เนี่ยเกิดขึ้นในเดือนแปด พระพุทธเจ้าเนี่ย ก็ไปโปรดพุทธมารดาจนเป็นเวลาสามเดือนแล้วก็เสด็จกลับลงมานะครับ บทพระคาถาที่ ใช้เทศสอนพุทธมารดาสามเดือนบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็คือบทพระสูตรที่เรียกว่าพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นะครับ เราจะได้ยินการสวดพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์เนี่ยทุกครั้งเลยนะเวลาเราไปงานศพนะครับ พระเนี่ยเขาจะสวดอันนี้แหละให้กับหน้าศพนะครับกุศลธรรมะอกุศลธรรมะก็คือทำกรรมดีก็จะได้รับกุศลดีนะครับทำกรรมชั่วก็จะได้รับอกุศลนะครับ เป็น บทธรรมที่มีความลึกซึ้งอย่างมากนะครับ ท่านผู้ฟังนะครับที่สนใจนะจะต้องไปศึกษาด้วยตนเองอย่าง ช้าๆอย่างให้เข้าใจนะครับเพราะว่าเป็น บทสุดท้ายแล้วนะครับของชีวิตมนุษย์นะในพระอรรถกถานะได้แสดงถึงการ กล่าวพระสูตรนี้ต่อหน้าพระพุทธมารดาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับแต่ว่า พระพุทธมารดานะไม่ได้อยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะพระพุทธมารดาเนี่ยอยู่ที่สวรรค์ชั้นดุสิตนะครับเป็นเทพบุตรอยู่นะแล้วท่านก็เสด็จลงมานะครับที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อมาฟังธรรมกับพระพุทธเจ้านะครับ เหตุผลที่พระพุทธเจ้าเนี่ยไม่เสด็จไปที่ ชั้นดุสิตเลยนะมาที่ชั้นดาวดึงส์นะเพราะว่าชั้นดาวดึงส์เนี่ยเป็นชั้นที่ ท้าวสักกะเทวราชเนี่ยครับประทับอยู่นะครับเป็นพระราชาอยู่ที่สวรรค์ชั้นนี้แล้วก็เป็นยมอุปถากของพระพุทธเจ้าและเวลาที่เหลื่อมกันนะครับของสวรรค์ชั้น ดุสิตเนี่ยจะไม่สัมพันธ์กับชีวิต ร่างกายหยาบของพระพุทธเจ้าเนี่ยเพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยยังอยู่ในร่างกายของมนุษย์อยู่นะ แต่ว่า เวลาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยก็จะสามารถแสดง พระอภิธรรมเนี่ยให้กับพระมารดาได้นะครับ เวลาบนโลกเราเนี่ยสามเดือนไม่ได้หมายความว่าเวลาที่ดาวดึงส์สามเดือนนะคือเวลาเนี่ยจะสั้นจะสั้นกว่านะครับหลังจากเวลาบนโลกผ่านไปสามเดือนเนี่ย พระพุทธเจ้าก็เสด็จกลับลงมาแต่ว่าช่วงเวลาสามเดือนสำหรับ ลูกศิษย์สาวก ซึ่งเป็นคฤหัสถ์ต่างๆทั้งภิกษุสงฆ์ด้วยเนี่ย เขาก็จะเกิดความกังวลใจอย่างมากเลยนะเขาก็ได้ถามพระอนุรุทธะนะครับผู้มีตาทิพย์ว่าขณะนี้พระพุทธองค์เป็นยังไงบ้างทำอะไรจะมาวันไหนเนี่ยพระอนุรุทธะท่านก็จะใช้ตาทิพย์เนี่ย ได้อธิบายว่าตอนนี้พระพุทธเจ้ากำลังแสดงพระอภิธรรมโปรดพุทธมารดาอยู่เวลานี้เวลานี้เวลานี้ จนการล่วงไปนะครับ สามเดือนนะครับพระมหาโมคคัลลานะนะครับก็ได้เหาะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับแล้วก็ทูล อัญเชิญเสด็จกลับลงมานะครับช่วงเวลาที่ท่านไป แสดงธรรมโปรดพุทธมารดาเนี่ยที่เราเรียกว่าวันเข้าพรรษานะครับที่มีประเพณี ตกทอดมาจนถึงวันนี้นะสำหรับประเทศที่นับถือศาสนาพุทธในหลายๆประเทศนะครับ เข้าพรรษาก็คือไปโปรดพุทธมารดาออกพรรษาก็คือเสด็จกลับลงมาที่โลกนะครับ ก็คือวันออกพรรษา นี่แหละมาจนปัจจุบันนี้นะครับการแสดง ยมกะปาฏิหาริย์นะครับเป็นการแสดงฤทธิ์ ครั้งสำคัญครั้งหนึ่งนะครับในหลายๆครั้งนะ ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงนะครับ ที่ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ทางศาสนาพุทธนะครับ ในตอนต้นของการเล่าเรื่องยมกะปาฏิหาริย์นี้นะครับผมได้ อธิบายถึงว่าทำไมพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ทรงห้ามพระภิกษุสงฆ์นะครับแสดงฤทธิ์ แต่ว่าในพุทธศาสนานะก็ยังมีฤทธิ์อย่างอื่นนะที่พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงห้ามพระภิกษุสงฆ์ห้ามไม่ให้แสดงนะการแสดงฤทธิ์ของพระปิณโฑลภารทวาชะในการเหาะไปเนี่ยเขาเรียกว่าอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะพระพุทธเจ้าเนี่ยห้ามแสดงต่อหน้าคฤหัสถ์นะแต่ยังมีอิทธิฤทธิ์ อย่างที่สองนะเรียกว่า อาเทศนาปาฏิหาริย์นะก็คือการแสดงฤทธิ์รู้วาระจิตใจนะครับอย่างเช่นเวลาเราไปกราบพระอรหันต์เรามีจิตวิตกกังวลปัญหาทางธรรมอย่างมากเลยแต่พอเราไปกราบท่านเนี่ยท่านก็จะอธิบายเรื่องที่เรา กังวลสงสัย ออกมาโดยที่เราไม่ต้องถามเลยอย่างเงี้ยที่เขาเรียกว่า อาเทศนาปาฏิหาริย์นะก็คือรู้วาระจิตของผู้คนนะครับแล้วก็แก้ปัญหาธรรมได้ถูกจุดนะไขธรรมเพื่อให้รู้ธรรมนะครับ อย่างที่สามเรียกว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์นะครับ ก็คือ การกล่าวพระพุทธวจนะของพระพุทธเจ้านะครับคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเมื่อกล่าวแล้วนะทำให้ผู้ฟังเนี่ยรู้ตามนะครับ ในธรรมนั้นนะ ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่พระอรหันต์เนี่ยจะกล่าวพระพุทธพจน์ แล้วผู้ฟังเนี่ยจะรู้ธรรมนั้นแล้วก็เข้าใจธรรมนั้นตามได้ แต่ว่าฤทธิ์อันเนี้ยที่เรียกว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์ก็คือฤทธิ์ที่ทำให้ผู้ที่ฟังน่ะ ฟังแล้วก็เข้าใจแล้วก็รู้ธรรมตามได้เหมือนกับว่าพระอรหันต์ท่านรู้วาระจิตโดยใช้ อาเทศนาปาฏิหาริย์รู้แล้วว่าคนคนนี้ถึงเวลาแล้วที่จะเข้าใจธรรมท่านก็ใช้ อนุสาสนีปาฏิหาริย์ในการกล่าวพระพุทธวจนะไป คนฟังก็ฟังเข้าใจแล้วก็เข้าใจไปเลยเนี่ยเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งมากนะครับในพระพุทธศาสนานะ วันนี้นะครับได้นำมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังฟังนะครับขอบคุณมากที่รับฟังจนจบรายการนะครับขอจากกันไปด้วยพุทธสุภาษิตนะครับสัพพะทนังธรรมะทนังชินติการให้ธรรมเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงนะครับขอบคุณมากนะครับ